คุณมานี พร้อมประชุมงบประมาณไหม ใกล้แล้วนะ
อ๋อ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
ว่าแต่ทำไมงบหน่วยงานเราเนี่ยใช้ไปกับอุปกรณ์สำนักงานเยอะจัง
หากการเตรียมการประชุมแต่ละทีต้องใช้เอกสารจำนวนมาก
เออคุณนพดล ผมขอดูเอกสารงบประมาณย้อนหลังห้าปีด้วยนะ
หากการค้นหาข้อมูลแต่ละครั้ง
ได้ครับหัวหน้า
เหมือนกับการปีนภูเขา
แล้วคุณสมภพไม่มาทำงานเหรอ
หรือแม้แต่ห้องทำงานก็เต็มไปด้วยกองกระดาษเอกสารที่วางสูงเหมือนกำแพง
มาครับหัวหน้า
หากองค์กรไม่ยอมปรับตัวหรือลดการใช้กระดาษลง องค์กรอาจจะต้องมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้น
บัญชีงบประมาณไหนล่ะคุณมานี
อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เหรอครับ
ได้เวลาบอกลาเอกสารกองโต เพื่อเปลี่ยนให้ทุกองค์กรเข้าสู่ระบบสำนักงานอัจฉริยะ ด้วยซอฟต์แวร์การบริหารจัดการระบบสำนักงานอัจฉริยะจากดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชน นี่คือซอฟต์แวร์อัจฉริยะที่จะช่วยเข้ามาบริหารระบบงานภายในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบสำนักงานอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-document system ที่จะสนับสนุนงานด้านสารบรรณทั้งหมด เช่น การลงทะเบียนเพื่อออกเลข รับเลขส่งเอกสาร การรับ ส่ง เสนอ และเกษียณหนังสือออกภายในหน่วยงาน การรับส่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ระหว่างหน่วยงาน มีเครื่องมือช่วยในการสืบค้น และติดตามหนังสือที่ต้องการได้ ระบบสำนักงานอัจฉริยะจะสอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการอิเล็กทรอนิกส์ งานระบบจัดเก็บและสืบค้นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Document Management System ช่วยในการจัดเก็บและสืบค้นเอกสารกระดาษภายในองค์กร ให้เป็นในรูปแบบไฟล์ชนิดต่างๆ เช่น Microsoft Word พี ดี เอฟ ภาพ เสียง และไฟล์อื่น ๆ เพื่อง่ายต่อการสืบค้น และเรียกดูเอกสารได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยในการเข้าใช้ระบบ พร้อมมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า และสอดคล้องกับข้อกำหนดของ พี ดี พี เอ ซึ่งจะกำหนดสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานระบบบริหารวาระการประชุม หรือ Agenda Management System ระบบจะสนับสนุนงานด้านการประชุมทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มสร้างเรื่องเพื่อเสนอผ่านระบบ การนำเรื่องมาจัดเข้าวาระการประชุม การบันทึกรายละเอียดผู้ร่วมประชุม การเรียกดูวาระการประชุม การบันทึกมติที่ประชุม และการติดตามผลมติในที่ประชุม โครงการระบบสำนักงานอัจฉริยะ ได้พัฒนาระบบฮาร์ดแวร์ ที่มีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูง เพื่อจัดเก็บข้อมูล สำรองข้อมูลเอกสารไฟล์ต่างๆ รองรับการทำงานของซอฟต์แวร์ระบบสำนักงานอัจฉริยะ พร้อมทีมงานเพื่อให้คำปรึกษาการใช้งาน และแจ้งปัญหาการทำงานต่างๆของระบบผ่านทาง
ได้ไหมคะ
Call Center และ
ค่ะ
ไลน์ Official ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ได้แล้วค่ะ ดิโต้ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ
มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่เพื่อให้ใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เอกสารงบประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ส่งไปให้หัวหน้าแล้วนะครับ
พร้อมประชุมค่ะหัวหน้า
เยี่ยม
ระบบสำนักงานอัจฉริยะ คือมิติใหม่ของการบริหารจัดการงานในองค์กรได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ประหยัดการใช้กระดาษ สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มในการทำงาน และเปลี่ยนให้องค์กรของคุณเป็น Smart Organization เพื่อเข้าสู่ยุคดิจิทัลที่อัจฉริยะอย่างสมบูรณ์แบบ สร้างประโยชน์และคุณค่าที่ดี กลับคืนสู่ประชาชนที่มาติดต่องานในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบสำนักงานอัจฉริยะ ดิโต้ ประเทศไทยจำกัดมหาชน